เป๊ก สัณณ์ชัยอายมีเรื่องซ้ำซาก คดีล่าสุดจ่ายเท่าไหร่ ธัญญ่าใจกว้างทำโชว์Cup E เป๊กธัญญ่าครับแยกกันไม่ได้สามีเปิดใจครั้งแรก รับอายทำเรื่องซ้ำซาก เผยคดีล่าสุดนั้นจ่ายเท่าไหร่ พร้อมกับเมียใจกว้างมาก อีกทั้งทำโชว์Cup E สาวธัญญ่า ธัญญาเรศครับควงสามีอย่างหนุ่มเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูลมาออกรายการหนึ่ง เปิดเผยเรื่องราวชีวิตคู่สุดทรหด เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก จนมาถึงจุดที่เมียทำใจได้ เปิดใจยอมรับได้ เอาที่สามีสบายใจ ภรรยานั้นแซวตัวเองว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกกันตลอดเวลา ทะเลาะกันก็บ่อย แต่หลังๆก็จะไม่ทะเลาะกันแล้ว แก่แล้ว ไม่รู้จะทะเลาะจะงอนไปเพื่ออะไร ที่ผ่านมาก็ทำตัวเล่นไปอย่างนั้น เพราะอยากได้เงิน พิธีกรรายการนะครับได้หันไปถามเป๊ก สัณณ์ชัย รู้สึกยังไงคนทั้งประเทศติดตามชีวิตเหมือนละครเลย เป๊กนะครับเผยว่ารู้สึกอาย เขามาก รู้สึกน่าเบื่อตัวเองมาก ที่มีข่าวซ้ำซากเรื่องพวกนี้ ถามว่ามีแต่ข่าวกิ๊กคนนั้นคนนี้ ออกไปข้างนอกคนก็ยังมองบ้าง เป๊กนั้นบอกว่าเดินผ่านทุกคนก็ซุบซิบต่อหน้าตลอดเวลา ต้องทำแกล้งทำเป็นไม่เห็น ได้ยินประจำเลยก็คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงผัวธัญญา เมื่อถามว่ารู้สึกยังไงหลังๆ เมียบอกอยากมีก็มีไป เหนื่อยที่จะตามแล้ว เป๊กนั้นบอกว่า3 ปีที่แล้วก็ดีใจนะ ก็ดู4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไง ธัญญานะครับเลยรีบเสริมขึ้นมาว่า ก็ไม่ได้ว่าไง ก็ให้คุมให้ได้ อยู่ให้เป็นก็เท่านั้น พิธีกรอีกคนนึงครับที่เป็นเพื่อนซีของธัญญาบอกว่าจะมีเรา จะอยู่ข้างพี่ธัญญาตลอด พี่เป๊กจะโดนพวกเราด่าตลอด อย่าได้มีเด็กคนไหนได้โผล่เข้ามาเลย ไม่งั้นนะมึงตาย เอาจริงๆนะ พร้อมกับพิธีกรคนนี้ครับที่เป็นเพื่อนซีของสาวธัญญานะครับชี้นิ้วไปที่เป๊ก สัณณ์ชัย ถ้ามีนะฆ่าแทนได้เลย พิธีกรรายการนะครับเลยถามต่อว่า happy ไหมตอนที่เมียบอกว่าจะมีผู้ดูแลกี่คนก็ได้ เป๊กนั้นเผยว่าก็ไม่ได้ happy ก็ผ่านมาหมดแล้ว น้องที่ดูแลก็ไม่ได้มีอะไรเรื่องแบบนั้น ก็ดูแลบ้าน ธัญญานะครับรีบเสริมขึ้นมาทันทีว่า จริงเหรอ อีกหนึ่งคำถามที่พิธีกรถามว่าจริงไหมเมียจับได้ที่มีกิ๊ก แล้วซื้อรถจากัวหรือซื้อรถอะไรมาง้อเป็นคันๆเลย เป๊กนั้นบอกว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆก็จะมีวางเงินนิดหน่อย ธัญญานั้นกล่าวว่าถ้าซองหนาก็หายง่าย ถ้าโอนเงินเข้าบัญชีหายเลย ถ้ามากพอ พิธีกรเพื่อนซีของสาวธัญญานะครับถึงกับถามคดีล่าสุดโอนมากพอไหม ธัญญานั้นบอกว่าคดีล่าสุดแทบจะไม่ทะเลาะกันเลย สามีถึงกับย้อนถามจริงเหรอ ธัญญาอธิบายว่าไม่ได้มีทะเลาะเหมือนครั้งก่อนๆ ไม่ได้มีการเรียกร้องเงิน เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่เอาแล้วจะไปจากคนนี้ คือแค่รู้สึกว่าต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องก็แค่นั้นเอง พิธีกรนะครับถามต่อว่าเป๊กง้อแพงที่สุดเท่าไหร่ เป๊กนั้นบอกว่าก็จากัวไง เมียกล่าวเสริมว่าเงินสดด้วย เป๊กเผยเรื่องที่ง้อเมียหลายเรื่องจนจำไม่ได้แล้ว ถามว่าไม่ปวดหัวถ้าไม่ล้ำเส้น ธัญญ่าตอบว่าใช่ ถ้าไม่เข้ามาล้ำเส้นจริงๆ เราจะไม่ยุ่ง เป๊กนะครับแซวขึ้นมาว่าฟังกันให้ดีๆนะน้องๆ เมื่อถามว่าล้ำเส้นคือยังไงบ้าง ธัญญ่าบอกว่าการมายุ่งกับเรามายุ่งกับลูก แค่นั้นเอง ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะ เห็นไหมว่าใจดี ธัญญ่านะครับกล่าว แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่เมียตั้งกฎเรื่องของผู้ดูแล เป๊กนั้นเผยว่าก็ดูแลเป็นผู้ดูแลจริงๆ ไม่ใช่เป็นเด็ก ไม่ใช่เป็นเมียน้อย ธัญญ่านั้นกล่าวว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่เขามีปาร์ตี้บ่อย เวลาที่มีปาร์ตี้ก็จะเอาลูกมาอยู่บ้าน เขาก็จะมีผู้ดูแลเวลาเขาเมาเขาจะล้ม เมื่อไหร่ที่เขาปาร์ตี้ลูกก็ไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว พอเวลาปาร์ตี้เขาก็รักลูกกอดหอมลูก ลูกเขาก็จะเหม็น พิธีกรนะครับได้ถามว่าความรักมีเยอะ ทำไมต้องยอมให้กับผู้หญิงคนนี้ เป๊ก สัณณ์ชัยนะครับบอกว่าก็อาจเป็นดวงเป็นโชคชะตาที่ต้องอยู่ด้วยกัน เคยมีคนบอกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม ธัญญ่านั้นเล่าว่าตอนเป็นแฟนกันแล้วจะเลิก มารู้ทีหลังตอนที่เขาไปบนกุหลาบไว้10,000 ดอก พระตรีมูรติ หรือจะเป็นแบบนี้ที่ทำให้เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก ไปไหนไม่ได้สักที ถามว่าเคยคิดจะไปจริงๆไหม ธัญญ่ายอมรับว่าเคยหลายครั้ง เคยฟ้องหย่าแล้ว แต่ด้วยความที่เราโกรธแล้วหายง่าย พอมีเงินแล้วก็ยิ่งหายเร็ว ถามเป๊กรู้สึกยังไงเมียต้องถูกตั้งเป็นเมียหลวงยืนหนึ่ง ที่เมียทั้งประเทศต้องเอาแบบอย่าง เป๊ก สัณณ์ชัยนะครับบอกติดตลกว่ารู้สึกภูมิใจในตัวเอง มันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ธัญญ่านะครับกล่าวขึ้นมาว่า ก็ทะเลาะกันทีกลับมาดีกัน ไม่รู้จะทะเลาะกันทำไม ก็เปิดใจยอมรับมันไปเลย มีไปเลยผู้ดูแลหลายๆคน ให้สามีจัดการประกวดนางงามได้เลย ล่าสุดนั้นก็ยังมีการโชว์ประกวด Club E เพจ Cup E มีคนติดตาม 5 ล้านคน ภาพผู้หญิงที่เซ็กซี่เป็นภาพศิลปะ ก็จะมีโชว์คล้ายๆ Victoria's Secret 28 กุมภาพันธ์นี้อยากจัดก็จัดเลย มีประชุมที่บ้าน มี Cup E มาที่บ้าน สาวๆก็มาด้วย มีขายบัตรดูออนไลน์ 199 บาท ขายบัตร 3-5 กุมภาพันธ์ คือเห็นนางมีความสุขก็ทำไปเหอะ อยู่ใกล้สาวๆ เมื่อถามว่าเหตุการณ์ไหนที่คิดว่าภรรยาโหดสุด เป๊กนั้นบอกว่าขว้างมือถือใส่หัว ความจริงก็โหดทุกเรื่องนั่นแหละ ธัญญ่านะครับกล่าวเสริมขึ้นมาว่าเอาลูกหนีไปอเมริกา ก็น่าจะโหดสุด1 ปี ตอนนั้นเราทะเลาะกันเรื่องเดิมๆจนไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว วางแผนจะไปอยู่อเมริกาเลย คือพี่เป๊กเขากลับมาก่อน พอถึงเวลาเราก็จะไม่กลับ คือปิดมือถือหนี ที่มีคลิปหลุดเมาจะไปตามฆ่า เป๊กนั้นบอกว่าเคยจะบิน F-16 ไป ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็พยายามบินไปบินมาตลอดช่วงนั้น จุดเปลี่ยนทะเลาะที่ไปทะเลาะกันมาเสียสุขภาพจิต คือหดหู่ใจมาก เราก็คิดขึ้นมาได้เอง สวดมนต์ด้วย ทำบุญขอตลอดเวลา ให้เราเลิกเครียดเลิกทุกอย่างเรื่องนี้ เปลี่ยนเขาไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวเองดีกว่า พิธีกรนะครับได้หันไปถามเป๊ก คนอื่นไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงาน เมียเราไปขอเรื่องเลิกเครียด เรื่องผัว เป๊กนะครับพูดติดตลกขึ้นมาแบบตื้นตันใจมาก เปล่าหรอกมันก็จะ 20 ปีแล้ว ที่มีเรื่องราวมาอย่างนี้ อีกไม่กี่ปีก็จะ 50 แล้ว เรื่องแบบนี้ก็น่าจะชินชา ธัญญ่านะครับยอมรับสวดมนต์ทำใจได้ แต่มีบางเรื่องก็ปี๊ด เขาก็จะบอกหยุดหยุดหยุดไปทำบุญขนาดนี้จะมาปี๊ดได้ยังไง และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊กและธัญญ่าครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการบันเทิงหนึ่งเอาไว้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ